Fix Ink สวัสดีครับ วันนี้ผมมีนะครับเทคนิค การใช้โปรแกรม AcroRIP มานะครับ โปรแกรมสำหรับการสั่งพิมพ์ DFT DTG หรือแม้แต่ ยู วี นะครับ เป็นการใช้โปรไฟล์เฉพาะที่ Fix Ink ทำมาเพื่อหมึกชนิดนี้นะครับสำหรับเครื่องพิมพ์ Epson Air หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ทำให้สีตรงนะครับออกมาสวยนะครับ ก็นะครับเราจะส่ง ตัวโปรไฟล์สีให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ โปรไฟล์สีคืออะไร โปรไฟล์สีก็คือรูปแบบการจัดการสีนะครับ ถ้าอธิบายง่ายๆเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นรูปแบบการจัดการสีของ หมึกชนิดนั้นๆนะครับ หรือเครื่องพิมพ์ชนิดนั้นๆนะครับ ให้สีออกมาตรงหน้าจอนะครับ ถ้าเป็นรูปตัวอย่างสองตัวนี้นะครับ ก็คือผิดสองรูปนี้นะครับ ใช้ใช้คำสรรพนามผิดนะครับ ก็ด้านซ้ายจะเป็นไม่ได้ใช้โปรไฟล์นะครับ ด้านขวาจะเป็นการใช้โปรไฟล์นะครับ จะเห็นว่านะครับสีนะครับสวยสมจริงขึ้นนะครับ ก็พอดีรูปต้นฉบับผมอยู่อีกคอมหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่มีรูปต้นฉบับให้ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าครับ ระหว่างงานที่พิมพ์กับตัวที่อยู่ในจอก็ใกล้เคียงมากนะครับ ต่างกันแค่ความเข้มแล้วก็ปรับแสงได้นะครับ ปรับเปอร์เซ็นต์ ความเข้มได้นะครับ วิธีการก็คือนะครับ ผมจะส่งไฟล์ zip แบบนี้ไปให้นะครับ โปรไฟล์สีเรามีสองตัวนะครับ ตัวที่ test เสร็จแล้วก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ก็นะครับคลิกขวาเพื่อแตกไฟล์นะครับปึ๊บ เขาก็จะแตกไฟล์ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าแตกไฟล์ zip ไม่ได้นะครับ ก็ให้ไปโหลดโปรแกรม WinRAR มานะครับ โดยพิมพ์ที่ WinRAR ที่ Google นะครับ ปึ๊บนะครับดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดของ Windows นะครับ ปึ๊บดาวน์โหลด now นะครับ ก็จะได้โปรแกรม WinZip มานะครับ โอ้พอดีเน็ตผมช้าเหมือนกันนะครับ ก็ กดเปิดได้เลยนะครับ ก็คลิกติดตั้งปกตินะครับ แต่ของผมมีมีแล้วนะครับสำหรับท่านที่เปิดไม่ได้นะครับ ก็ให้โหลด WinRAR มาก่อน จากนั้นก็เข้าไปที่ โปรไฟล์สีนะครับ จะซื้อคำว่า FIX INK อันนี้นะครับ ลูกค้าก็ก๊อปนะครับ และเอาไปใส่ที่โฟลเดอร์ของโปรแกรมนะครับปึ๊บ ของผมจะลงไว้หลายบริษัทนะครับ ก็จะชื่อ AcroRIP นะครับ ถ้าชื่อนี้นะครับก็คือเข้าไป เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็กดวางที่ ซี เอ็ม วาย เค นี้นะครับปึ๊บ ก็จะเสร็จการขั้นตอนการเพิ่มโปรไฟล์สีให้กับโปรแกรมนะครับ หรือถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นอันนี้นะครับ ก็คือเป็นของ ชื่อนี้นะครับ เราก็กดไปที่โปรไฟล์เหมือนกันนะครับ ซี เอ็ม วาย เค นะครับ แล้วก็กดวางไป อันนี้ผมวางไปแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะติดตั้งโปรไฟล์สีเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ ปึ๊บ นะครับ ไปที่หน้า Color ตรงนี้นะครับ ไอ ที ซี Profile นี้นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ กดใช้ Use นะครับ แล้วก็เลือก Profile FIX INK นะครับ ตรงนี้กดโอเคนะครับ แค่นี้เราก็จะเปิดนะครับ ระบบของสีนะครับ ให้ตรงหน้าใกล้เคียงกับหน้าจอนะครับ เท่าที่ลองเทสก็สีตรงมากนะครับ ต่างกันที่ความเข้มนะครับ หรือความสว่างแค่นั้นเอง เราก็ปรับที่ความสว่างตรงนี้นะครับ หรือความเข้มตรง Ink Limit ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมกลับไปที่เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ก็เท่าที่ลองเทสนะครับ อันนี้เป็นรูปของลูกค้านะครับ จะเห็นว่าด้านซ้ายมือนี้นะครับ รูปด้านซ้ายมือ จะไม่ค่อยตรงกับตัวหน้าจอเท่าไหร่นะครับ ด้านขวาจะตรงแต่ว่ามีความ มืดกว่านะครับ แล้วก็ปรับแสงหรือปรับความเข้มของหมึกเอานะครับ ก็จะ ใกล้เคียงกับตัวหน้าจอนะครับ เพราะว่าหน้าจอจะแสดงนะครับผลด้วยการใช้ระบบสี อาร์ จี บี นะครับ ซึ่งใช้แสงนะครับ ทำให้ดูสว่างกว่างานพิมพ์ของเรานั่นเองนะครับ เราก็เพิ่มสามารถเพิ่มแสงได้นะครับ ในกรณีที่ ต้องการให้สีสว่างกว่านี้นะครับ แต่โซนสีจะตรงนะครับ โดยเฉพาะทำสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะตรงมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมตอนตัดต่อวิดีโอผมจะ รีทัชชื่อข้างล่างออกหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นของลูกค้านะครับ ให้เห็นแค่ภาพรวมนิดหน่อยนะครับ นะครับ ก็เราก็ได้เทสทดสอบนะครับ ในหลายๆโหมดนะครับ เนี่ยลองปรับแสงนะครับ ก็จะออกไป หลายๆแบบนะครับ อยู่ที่เราชอบนะครับ รูปตรงกลางก็คือ ไม่ได้ใช้โปรไฟล์นะครับ สำหรับลูกค้าของ Fix Ink นะครับ ก็ ติดต่อทาง Line at Fix Ink นะครับ เพื่อรับโปรไฟล์สีได้นะครับ หรือลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อเครื่องที่เรา แต่ว่าซื้อหมึกกับเราก็ทักมาเพื่อ ขอโปรไฟล์สีจากเราได้นะครับ จะทำให้การปรับแต่งสีนะครับ ง่ายขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็นะครับกดติดตามช่องของ Fix Ink ไว้นะครับ เราจะมีคลิปเทคนิคการใช้งานเครื่องพิมพ์ชนิดต่างๆนะครับ มาลงเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ